ต่อกับนางเอกอีกคนนึงครับพิ้งค์พลอยปภาวดีนะฮะเดี๋ยวจะมีละครเรื่องใหม่ฮะรหัสริษยานะฮะโอ้โหจะบอกว่าสนุกมากจริงๆเดี๋ยวต้องติดตามนะครับผมแต่ว่าล่าสุดมาเป็นตัวแทนของช่อง 7 HD นะครับไปร่วมสร้างสีสันมอบความสุขผ่านเสียงเพลงนะฮะในวันคนพิการประจำปี 2563 นะฮะจัดโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยครับแต่ว่านอกจากที่จะร้องเพลงแล้วนะฮะพิ้งค์พลอยก็ขอเดินดูนะฮะเยี่ยมชมบูธต่างๆที่มาออกร้านไม่ว่าจะเป็นการนวดไทยโดยพี่ๆผู้พิการทางสายตานะฮะรวมถึงงานประดิษฐ์น่ารักน่ารักแล้วก็ของกินแบบหลากหลายเลยทีเดียวฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่ๆที่เป็นแบบว่าผู้พิการทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ฝีมือดีมากจริงๆนะครับผมงานนี้บอกเลยว่าฝีมือดีไม่น้อยกว่าคนธรรมดาอย่างเราเลยนะครับ
จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า มาร่วมงานเราก็รู้สึกว่าเขาด้อยไปกว่าเราเลย ยิ่งการถักนี่คือหนูยิ่งทึ่งเข้ามาใหญ่เลย เพราะว่าขนาดหนูสายตาปกติอ่ะกว่าจะถักได้ลายลายหนึ่งเนี่ยมันแบบใช้เวลานานมากค่ะแล้วพี่เขาแบบว่าพิการทางสายตาด้วย ก็โหเป็นความสามารถพิเศษที่พิเศษมากๆเลย ใช่ค่ะ ก็บอกว่ามีติดตามบอกว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงแกร่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักค่ะ พี่บางคนก็บอกว่าเนี่ยดูแบบว่า teaser ตัวใหม่แบบว่าเรื่องนี้แบบว่าร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่แล้วสู้ด้วยกำลังไงเรื่องนี้เป็นแบบว่าสู้ด้วยคำพูดอาจจะมีตบตึ๊ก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 นิดหน่อย รอติดตามเร็วๆนี้นะคะฝากด้วยค่ะรหัสริษยาค่ะ